สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเนเรื่องในเครื่อง Cast Gaming นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Minecraft Mod กันนะครับ วันนี้ mod ที่เราจะรีวิวคือ torched mod นะครับ torched mod เป็น mod ที่จะเพิ่มปืนและ เขาเรียกอะไรนะครับ อุปกรณ์มากมายนะครับ เข้ามาในเกมของคุณนะครับ ซึ่งก็จะมีต่างๆนานาและมีประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ ก็ อธิบายได้แค่นี้เลยนะครับโอเคเพราะว่าเรามาเริ่มรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกก็คือจะเห็นได้ว่าผมถือ ปืนคล้ายปืนอยู่นะครับ แต่ว่ามันเป็นปืนที่สุดยอดนะครับ คือปืน ปกปืนปัก torch เย้ปืนปัก torch ปืนปัก torch นะครับ ซึ่งปืนนี้นะครับชื่อว่า torch gun นะครับ ซึ่งจะยิง torch ออกมาปักนะครับ ดูเหมือนไร้ประโยชน์นะครับ แต่ว่าผมว่ามีประโยชน์มากนะครับ คุณสามารถปัก torch ได้ทุกที่เลย ยกเว้นในน้ำ บนน้ำแข็ง บนนู้น บนอากาศ หรือว่าบนดวงจันทร์นะครับ คุณปักบนดวงจันทร์ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ปักได้แต่ที่นะครับ แล้วก็สร้าง damage ให้ม็อบด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ damage ก็4นะครับ ไม่เยอะนะครับ แต่ก็อย่างน้อยก็ยิงนะครับ แล้วก็คุณสามารถปั๊ม torch ได้นะครับ นะเย่เรามาดู crafting กันนะครับ crafting ของ torch นะครับ นี่คือเดี๋ยวก่อนนะครับ ครับนะเดี๋ยวเรามาดู crafting กันเลยนะครับ นี่คือ crafting นะครับ ซึ่ง craft อย่างนี้นะครับ แล้วก็ iron iron แล้วก็ glass แล้วก็ gunpowder นะครับ ไม้อะไรก็ได้ คุณก็ได้ torch gun นะครับ แบบไม่มี durability มานะครับ ซึ่งคุณจะสามารถ refill durability ได้โดยการนำ torch gun นะครับ ที่เพิ่ง craft มาเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ ที่มันยังไม่มีสีเขียวนะครับ แล้วก็นำ flint and steel ใส่เข้าไปใน crafting table อย่างนี้นะครับ คุณก็ได้ torch gun แบบ durability แบบเต็มนะครับ สามารถยิงได้ 64 ครั้งนะครับ ปั๊ม torch กันได้อย่างสนุกเลยนะครับ แล้วก็ไม่สร้าง lag มากนะ mod นี้นะครับ จงสว่าง โอเคนะครับ อันนี้คือ torch gun นั่นเองนะครับ อันต่อไปนะครับคือ RPT Launcher นะครับ หรือว่า RPG ก็ได้นะครับ แต่ว่า RPT ย่อมาจาก Rocket Propelled Torch Pitch Pitch นะครับ ซึ่งก็จะใช้กระสุนแบบโดยเฉพาะนะ คือกระสุนลับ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  torch นะครับ แล้วก็ ใช้กับ RPT Launcher เท่านั้นนะครับ ซึ่ง RPT Launcher เนี่ย craft อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ดูเหมือนจะแพงแต่ก็ไม่แพงนะครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็กระสุนของ RPT Launcher ก็ craft อย่างนี้นะครับ ก็ไม่แพงมากนะครับ ใช้ได้ มันก็ใช้ได้อยู่เว้ยนะ แล้วเราจะมาลองยิงกันครับ มันไม่โดนด้วย เจฟฟรีย์ทำไมแฟรงค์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  you little bitch ถ้ามันไม่ตายนี่ผมกราบเลยนะครับ ซึ่ง damage นะครับ 20 up นะครับ ขอบอกไว้นะครับว่า damage ของ RPT Launcher นั้นสูงมากนะครับ 20 up เนาะ ถ้ายิงแบบตรงเป๊ะนะครับ damage จะสูงมากนะครับ แหลกแหลกแหลก แหลก เจฟฟรีย์บินได้นะครับ คนไทยเชื่อว่าหมูบินได้นะครับ หมายถึงได้ช่างเหอะนะครับ นี่คือ RPT Launcher ครับ มันจะสามารถยิงไปไกลๆ รอให้โดนบล็อก หรือว่ายิงไปบนอากาศแล้วให้มันบึ้มเอง แล้วก็ตกลงมา ปักในบ้านของคุณก็ได้นะครับ อย่างนี้ ก็ได้ หรือว่าจะยิงขึ้นก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะออกมาสวยงามใช้ได้นะครับ <coughs> แล้วก็เป็นอะไรที่ง่ายกว่าการไปนั่งปัก torch แถวบ้านคุณเองนะครับ เย่ แล้วมันก็ไม่ปักในน้ำนะครับ โอเค อันต่อไปนะครับ หรือเป็นอันสุดท้ายแล้วก็ได้นะครับ คือ Torch Rocket นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดใน mod นี้นะครับ ซึ่งจะทำงานคล้ายๆ Firework นะครับ เราจะ time set 14,000นะครับ เพื่อเราจะมาดู Firework นี้กันนะครับ ซึ่งวิธี craft นะครับ ก็จะ craft ง่ายๆอย่างนี้นี่เองนะครับ อย่างนี้นี่เองนะครับ ง่ายมากนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ครับ คุณต้องเพิ่มอุปกรณ์ไปนิดหน่อยเพื่อให้มัน สวยขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อ craft เสร็จเนี่ย คุณสามารถวางได้นะครับ แล้วมันกลายเป็นแผ่น iron ไปได้ยังไงนะ จริงๆมันเป็น gunpowder นะครับ แต่ของผมอยู่ๆกลายเป็นแผ่น iron นะครับ คุณสามารถ นำ gunpowder นะครับ gunpowder เราจะมาสอนวิธีการ modify ไอ้นี่กันนะครับ อย่างแรกคือการเซต ความสูงนะครับ คุณสามารถใส่ gunpowder เพื่อเพิ่มความสูงได้นะครับ ผมจะเอาประมาณนี้นะครับ 5 อัน นะครับ อันต่อไปคือขนาดของ rocket นี้นะครับ ซึ่งถ้าเรายิงไปตอนนี้นะครับ เพิ่ง craft มาใหม่เนี่ย ใช้ flint and steel ยิงนะครับ เงียบเลยหายไปไหน โอ้ช่างมัน ก็ ถ้าข้ามมาใหม่นะครับ ยิงขึ้นไป นะครับจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะคุณยังไม่มีทอชอะไรมาเลยนะครับ ซึ่งคุณก็สามารถแอดนี่ผมจะเอาเป็น2แล้วกันนะครับเพื่อเพิ่มความสูงนะครับ แล้วคุณก็ต้องใส่ทอชเข้าไปนะครับ สูงสุดถึง8 stack กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โยนทอชใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ขนาดของมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ และ ถ้าคุณไม่พอใจกับความรูปร่างน่าเกลียดของมันนะครับอย่างนี้นะครับ ผมจะเห็นได้ว่าแม่งบึ้มอยู่ตรงนี้เลยนะครับแม่งต้องใช้ใหญ่กว่านี้นะครับ เราจะใส่เข้าไปสัก แล้วก็ใส่ทอชเข้าไปนะครับ 1 2 3 4นะครับ ใส่เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ยิง โอ้ชิต มันระเบิดตรงนี้อ่ะ ดูเหมือนเราต้องใส่ gunpowder เข้าไปเยอะๆนะครับ เอาไหม สูงสุดถึง16อันกันเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็ใส่ทอชเข้าไปเลย2 3 4ครับ แล้วเห็นได้ว่าอันเท่าตัวคุณแล้วนะครับตอนนี้มันก็เริ่ม gunpowder ก็เริ่มเหือดหายไปนะครับแล้วก็ปิ้ว นะครับ จริงๆมันควรจะเยอะกว่านี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูเลยนะครับ ว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะเดี๋ยวเราใส่ gunpowder ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ กดคลิกขวาค้างไว้นะครับ ตอนนี้ปริมาณเริ่มเยอะขึ้นนะครับไปนะครับสูงกว่านี้อีกนะครับ โอเคจะเต็มไหมเนี่ย ตอนนี้ปริมาณยังเพิ่มอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้พอแล้วเราจะใส่ทอชไปสัก3เซตนะครับ แล้วก็ใส่ gold nugget นะครับคลิกขวาที่ gold nugget นะครับ เห็นไหมมันจะมีเหลืองๆออกมาแล้วนะครับเพื่อเพิ่ม gold nugget เข้าไปนะครับ ซึ่ง gold nugget เนี่ยจะทำให้รูปร่างของ การระเบิดเนี่ยสวยขึ้นนะครับ แล้วเราจะมาลองยิงมันนะครับ ห่างมาหน่อยครับตอนนี้ gunpowder เริ่มหายไปเรื่อยๆนะครับ กำลังลดลงนะครับลดลงลดลง แล้วก็บิน ไกลมากนะครับ แล้วก็ตกลงมานะครับโห สวยงามจริงๆโอ้แหลกด้วย นะครับแล้วก็ระเบิด แล้วก็ขยายวงของการปักทอชด้วย เจ้าโกนักเก็ตนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองอีกอย่างหนึ่งคือใส่ทุกอย่างแบบแม็กซิมัมนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปแล้วกันนะครับ โอเคกลับมาแล้วนะครับตอนนี้ผมได้ใส่ทุกอย่างแบบแม็กซิมัมเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งมันต้องสุดยอดแน่นะครับเราจะมาลุ้นกันว่า Minecraft ผมจะ crash หรือว่าเจ้าดุ้นยักษ์นี้จะ บินขึ้นไปในอากาศแล้วก็ระเบิดอย่างสวยงามนะครับ3 2 1ไป นะครับ gunpowder เริ่มหายแล้วเราบินขึ้นไปรอนะครับ จะบินแข่งกับเจ้านี้นะครับรับรองว่าตามไม่ทันนะครับแต่ว่าเราจะบินขึ้นไปดูนะครับ การระเบิดของมันนะครับ มันต้องสดสวยงดงามแน่นอน ขึ้นแล้ว ว้าว กระจุยกระจาย กระจุยกระจายกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โห Minecraft lag แบบสุดยอดครับตอนนี้ เย้ นี่ก็คือ torched mod นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดใต้ description กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบนะครับก็ให้กดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ จะเป็นปลื้มมากที่ช่วยกันกดนะครับ แล้วก็อยากให้รีวิว mod โอ้โหมันยังไม่หมดนะไอที่ตกลงมาเมื่อกี้ถ้าอยากให้รีวิว mod อะไรก็บอกมาได้นะครับ เรารับทำนะครับไม่ใช่รับทำ <laughs> รับรีวิวเลยนะครับ ผมก็จะหา mod รีวิวให้ทุกท่านได้ดูหรือก็ช่วงนี้นะครับก็ หากไม่ได้รีวิวอะไรนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ก็ต้องเตรียมตัวการสอบนะครับก็อาจลงคลิปน้อยแต่พยายามจะลงให้มากที่สุดละกันนะครับ ก็นะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะนี่คือ torched mod นั่นเอง นะครับอย่าลืมดาวน์โหลด mod นี้ไปด้วยนะครับสำหรับ คนที่อยากเล่นนะครับอยู่ใต้ description นะครับ ผมนฤมิตคุงนะครับ เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับบาย